สวัสดีครับ คลิปนี้พามาเบิงแปลงกล้วยน้อยครับกล้วยต้นน้อยๆนี่ครับนี่เป็นเบี้ยน้อยๆหลังจากที่พาไปเบิงวิธีการเฮ็ดปรับเตรียมพื้นที่หรือเป็นกล้วยใหญ่ได้แล้วแต่คลิปนี้ครับเก็บบรรยากาศเก็บตกหลังก่อนจะกลับบ้านนะครับ ก่อนจะกลับบ้านก่อน ไปเอาของฝากเอากล้วยเอาบักม่วงเอาหยังอะไรครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเลยแวะมาเบิงกล้วย ปิดท้ายน้ำครับเป็นกล้วยน้อย ก่อนจะไปลงหลุมครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งน้ำกันครับ ครับ มาเบิ่งน้ำกันครับวันนี้กล้วย สวัสดีครับเป็นยังไงครับวันนี้กล้วยรุ่นนี้
รุ่นนี้ก็เพิ่งเตรียมใส่ครับสิลงปลูกป่าไม้นะครับ
โอ้ปลาที่เฮาเฮ็ดคลิปไปนั่นเนาะ
ครับผมครับผม
มันอายุจังไหนมาจังไหนครับบอกให้ฟังหน่อยครับนี่รุ่นเลาะๆนี่
ตัวนี้ เขาสิเลี้ยงไว้อยู่ว่ามันจะ บ่เกิน3 เดือน2 เดือนก็กว่าๆบางเทื่อนะครับ
โอ้ครับ
ก็เอาออกไปปลูกตรงที่เขา
เฮาที่เฮาเตรียมแปลงนั่นนะ
เฮ็ดไว้นะครับผม
ครับ วิธีปลูกเลยครับประเทศนี้
วิธีปลูกก็คือปลูกหลุมหนึ่งกับ3 ต้น3 ต้นที่เขาเจาะไว้นะครับ
คือ ที่รถเพิ่นสิไปจ่อไว้ครับ
แม่นครับผม เจาะแล้วปลูกแล้วก็เอาน้ำเอาสายน้ำดึงเข้ามาตามวางกล้วยนะครับ
ครับ
สองเส้นหนึ่งข้างนอกเส้นหนึ่งผ่ากลาง
ตามกล้วย
ภาคกลาง
ครับผม
อ๋อมันจะมี3หลุม
ครับผมมันมี 3 หลุม
ไอ้ มันสิบ้างกันไหนครับสมมติ3ต้นเนาะ
3 ต้นมันก็ คล้ายๆว่าหลุมมันจะเลี้ยงกันอยู่
อันนี้เขาแยกออกได้ป่ะครับนี่ มันอาจจะย่งสิป่ะนี่หลุมหนึ่งหลุมหนึ่ง
นี่ครับนี่ประมาณ แบบนี้ครับนี่
เอานี่หลุมหนึ่ง
ตัวนี้แบบนี้
หลุมสอง
ตัวนี้จะเป็นแบบนี้ครับ
ที่เป็นหลุมสามสมมติอันนี้คือตัวอย่างอยู่ในหลุมนะครับเนี่ยเนาะที่เป็นจังซี่
ตัวอย่างที่เขาจะไปปลูก
ไปปลูกใน3 หลุมสิแล้วสายยางเลยครับเรื่องเดินสายยางน้ำ
ตามแถว สายยางเส้นหนึ่งสิเขามานี่ครับ
อ๋อเขามากลางเลย
เส้นหนึ่งสองเส้นหนึ่งสิออกมาแบบนี้ครับ
ครับ
คือตอนนี้เขาเลี้ยงไว้อยู่ตอนนี้กล้วยเขายังบ่ได้ที่สิไป
ค่อนข้าง อ๋อ
ใหญ่
สู้แดดได้นะเขายังเลี้ยงไว้อยู่
ครับให้มันใหญ่ก่อน
บ้านเพียงหัวเขา
หัวเข้าพุ่นทีครับมีบ่ครับนี่บ่มีเห็นบ่
บ่มีครับตัวนี้เพิ่งลงครับเพิ่งเลี้ยงไว้
ปลูกไว้แล้ว
นี่ครับ
อันนั้นเตรียมถ้าปลูก
ใส่ครับใส่เข้าไปให้เบิ่งหน่อย
เตรียมเจาะหลุมไว้จะปลูกเมื่ออื่นเมื่อเฮ้ยนะครับ
เตรียมดินซื่อๆบ่ครับนั่นน่ะ
เตรียมดินเจาะหลุมไว้พร้อมเดี๋ยวจะเอามาที่นี่ เอาเบี้ยมาอีก
โอ้ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดบัดนี้ครับอันเอาเบี้ยลงมาลงนี่
นี่แล้ว คน
ให้เฮานี่ล่ะติ
ให้เฮานี่แหละ
ครับ
ปลูกเอง
กะสิเฮ็ด
ทุกอย่าง
เห็นเป็นคือแบบนี้ล่ะตินี่
ครับ
พักนี่
เห็นไปทุกอย่าง เริ่มได้ก่อที่ดินหมดแล้ว
โอ้เฮ็ดเป็นหลุมไว้ซื้อกอกดินเฮากอกไว้เรียบร้อยเดินสายน้ำเรียบร้อย
ออกดินก็เปิดน้ำใส่
แล้วเบี้ยอันน้อยๆมาจากไสครับ
เจาะหลุม สร้างมาจากศูนย์เพาะพันธุ์ของอิสราเอลนะครับที่เขาเพาะเนื้อเยื่อนะครับ
ครับ แสดงว่าบ่ทันมาซื่อๆ
แม่นครับนี่ครับกล้องมันครับนี่
โอ้สิว่าเป็นกล่อง
เอาเป็นกล่องใส่กล่องเนาะ
ครับมันนี่มาแบบกล้องเลย
ใส่กล่องมาให้ อ๋อเขาจะใส่กล่องมา
อยากเป็นกล้องนะครับใส่
กล่องมัน
พอ
ลังมาให้
เบี้ยกล้วยมาเขาก็จะมาเฮ็ดแบบนี้
ครับผม
ลงแบบนี้อ๋อ ปกติให้มันใหญ่ประมาณ
ต้น นี่ครับ
มันปลูก
ความสูงใส่ครับใส่ครับประมาณไหนก็
เข้า
เจ้าหัวเข่าเนี่ยครับประมาณ
หัวเข่าพุ่นละติ
3 เดือน 2-3 เดือนไปอีกประมาณเดือน
หัวเข่าเนี่ยครับ ประมาณเดือนกว่าๆ2 เดือนเนี่ยครับ
ครับ
เดี๋ยวลงหลุม
นี่ครับ ซ้ำนี่ที่เฮาอันเตรียมแปลงไว้นะอันที่เห็นอยู่นี่ครับที่เห็นเบี้ยอยู่นี่มันพอปะ
บ่พอ
พอครับต้องเบิดเลยครับ
หุ่น
ทั้งหมดนี่
แม่นครับ
เบิดเลย
โอ้ครับ
เพราะว่าที่เขาเจาะไว้นี่มันมีอยู่เก้าช่องเนาะเก้าช่องเก้า ช่องหนึ่งมันนี่ตกอยู่4 4 4 9 36 36 36ไปคูณ3นะ
พูดนะ เป็นหลุมแม่นบ่เป็น
ครับ จุดหนึ่งนะครับ
จุดหนึ่ง
ต้อง 36ไปคูณกับ 3ต้น
อ๋อ ต้องเตรียมต้นพันธุ์
ต้นพันธุ์เขานี่เหมือนเขาต้องเอาตัวนี้ไปใส่จุดหนึ่งใส่3ต้น
ครับครับ
เพราะว่าเขาปลูกกล้วยต้นเดียวไม่ได้ปลูกนอคือบ้านเขา
ครับ ว่าจะปลูกน้องกับบ้านเฮา
ครับผมปลูกเบี้ยกล้วยหน่อย
โอ้ครับอันนี้อันบ่ท่านพ่อเดือนไปครับเมื่อหันถามกัน
นั่นครับ
ประมาณ2 อาทิตย์กว่า 3 อาทิตย์เนี่ยครับ
2 อาทิตย์โอ้ครับแป๊บเดียวก็พอ2 เดือนง่ายขึ้นมาแล้วก็ย้ายไปแปลงปลูก
ครับผมครับ
โอ้
ง่ายออกไปเบิดเลย
ครับเดี๋ยวพอดีอันพวกที่2 เดือนไปลงหลุมนะมีบ่ครับเดี๋ยวนี้
ตอนนี้บ่มีครับบ่มีครับ
2 เดือนนะ
บ่มี
มอง
มีแต่ไงไปเล่นบ่เพียงเอวเพียงหยังบ่ครับ
มีแต่ใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวคันนั้นคันบ่รีบคันบ่
ป่านั่น
ไปเก็บของฝากหรือจังไดก่อนเดี๋ยวจะพาไปติดตามครับแต่ตอนนี้พายางเบิ่งก่อนนี่ข้างในนี่ครับ
ครับผม
มีป่าหนึ่งอยู่ปลูกเพิ่งปลูกแล้ว
ผมปลูกแล้วอ๋อครับเดี๋ยวนั่นทั้งพาไปเบิ่งครับคันท่านเนี่ยนี่คันบ่ <laughs> คันบ่ได้ไปทักเดือนก่อน
ไปเบิ่ง ผ้า ก็ยังยิบแล้วเลยหาลูกเพชร
<laughs> ครับ
ปลูกป่ามาอยู่
ครับ
ก่อนเขาสิไปปลูกเขาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ก่อนครับ
เตรียมไว้ก่อน
แล้วเขาที่แรกเขาก็เตรียมแปลงแล้วเขาก็มาต้องมาเตรียมต้นพันธุ์ไว้
ครับ
ซะก่อนที่นี่ก็เอาต้นพันธุ์นี่ไปลงปุ๊บ ก็เดินสายน้ำสายหยังเขาสิปล่อยน้ำใส่
แล้วประเทศในน้ำในที่เฮาเลี้ยงมันอยู่นี่เฮาได้ให้ปุ๋ยให้หยังบ่คือ
ปุ๋ยนี่สิมากับน้ำเลยครับ
มากับน้ำเขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
แม่นครับ เป็นปุ๋ยน้ำมากับสายยางเลยครับ
โอ้มากับสายยาง
เขา อันนี้เขาไม่ได้เฮ็ดน้ำเขาเดี๋ยวเขาสิเฮ็ดเองของเขาครับผม
เขาจัดการเองแล้วนี่เขาจัดรอแต่เฉพาะอายุมันถึง
แม่นครับผม
เอาไปยกไปปลูก ก็ไม่เฮ็ดดีได้เหรอครับเนาะเดือนสายเดียว
แยกออก4ครับ
แยกออก4 เซนครับ
สายเดียว
แถวหนึ่ง264ต้นนี่อยู่นี่
นี่264ต้นแถวนึงนี่
ครับผม แถวเดียวเลยครับ
เดียว
แสดงว่า
นับไปเรียบร้อย
อ๋อแสดงว่าย่ำมาเอานี่คือคิดเป็นแถวเป็นแถวไปเลย
เตรียม ต้องนับ นะครับเดี๋ยวเป็นแถวแล้วก็นับ
ครับ
ต้นใดที่มันเสียเนี่ยคือดึงออกแล้วเขาจะคัดเป็นกล้วยเสียออกแล้วเขาจะลบออกนะครับ
ครับ
ก็จะได้จากต้นจากต้น
เราจะมาเช็ครอบนึง
ครับ
ก็เดือนก็ต้อง
อันนี้คือแปลงเพาะพันธุ์ครับนี่แปลงเพาะพันธุ์เดี๋ยวอ้ายเพิ่นว่าโอเคครับขันจากเบิ้งสิพายเบิ้งมาสั่น เพิ่นจะพายเบิ้งอันพวกนี่ครับพวกที่ลงหลุมแล้วนี่ครับพวกที่ลงแปลงแล้ว
อันนี้ปลูกรอบสอง
ครับ
เตรียมรอบสองรอบแรกปลูกเรียบร้อยแล้ว
ครับ แต่ว่ามีแม่นบ่ครับนี่เดี๋ยวพายเบิ้ง
นี่ครับว่าไปเบิ่ง
โอ้โหนี่พอดีเลยครับได้ไปเบิ้งพอดีเลย
ปีนี้ปลูกสองเทื่อครับ
ครับ
สองรอบ
โอ้มันก็อยู่ในโรงเรือนเพาะช่ำคือพืชทั่วไปแล้วเนาะ มีพัดลมมีระบายอากาศควบคุมอากาศ เดี๋ยวบัดนี้นี่เฮาจะไปเบิ้ง
เวลาฮ้อนนี่เปิดเองเลยครับตัวนี้อัตโนมัติเลย
พานี่
ครับผม
โอ้
เวลาที่ความร้อนพวกมันเปิดเอง
แต่ว่าหน้าร้อนเขาลื้อออก
หน้าหนาวมันติดปลดลงเอง
เพราะว่ามันร้อนหลายอยากให้กล้วยน้อยตายแต่หน้าหนาวเขาจะปิดไปเลย
ครับ ฮ้อนหลายเตี้ย ครับ
พยางคุ้มเบิด
แล้วบัดนี้นี่เฮาสิไปเบิ้งแปล
แปลงใหม่
งที่
แปลงที่ลงปลูกแล้ว
คือเป็นแปลงเพาะช่ำแบบนี้แล้วเอาไปลงหลุมแล้วเอาไปลงปลูกแปลงปลูกแล้ว
แม่นแล้วครับ
บ่ครับเอาบัดนี้ครับไปเบิ้งน้ำกันครับ
ติดตามต่อ มาเดียวนึงใหญ่
บล็อกซีเขาสิ
มาถึงแล้วครับบัดนี้แปลงที่ว่า หลังจากเป็น ก้าเพาะช่ำมาแล้วเนาะ แล้วก็มาลงแปลง เอามันก็บ่ได้คุ้มบ่ครับ
ว่าท่านได้แล้ว
มาทันแล้วซื่อ
ยังไม่ได้เก็บขอบกลางครับ
ต้อง
อ๋อ
เฮ็ดป่ามันแล้วก่อน
ครับ
เดี๋ยวครอบกัน
อันนี้คือกี่เดือนครับนี่ไปต้องไปน้ำกันใกล้ๆครับ เป็นอันกล้วยที่ไปพ่ายเบิ้งเมื่อกี้แหละครับกล้วยเลี้ยงมาจากเรื่องเพาะช่ำแบบนั้นแหละกลับมาลงหลุมมาที่นี่ ก็สิเป็นหลุมละ3 ต้นที่เก่า เอาครับมาที่นี่ ถ้าบรรยายผ้าพี่น้องเขาเบิ้งนี่ครับเป็นยังไงมายังไง
นี่นะครับก้อนลงเขาก็จะเจาะหลุมไปก้อนหมายถึงว่าเวลาเจาะหลุมเขาจะเจาะหลุมไปก้อน
ครับ
จากกล้วยที่เขาเบิ่งน้อยๆครับเขาเอามาปลูกไว้นี่ตอนนี้อายุกล้วยอยู่ประมาณ2 เดือนครึ่งครับตอน
2 เดือนครึ่ง
ครับผม
เขาออกมาจากแปลงกี่เดือนกว่าเฮ้แปลงน้อยนั่น
ตัวเลี้ยงไว้อยู่นั่น อยู่บ่เกิน3 เดือนครับย่างโดนนะ
ว่าเกิน3 เดือน ว่าเกิน3 เดือน
บางทีก็ออกวันครับ
อ๋อแล้วมาลงแปลงนี่
ถ้าเขามาลงแปลง
ได้2 เดือนนี่2 เดือนกว่าๆบ่
อันนี้2 เดือน2 เดือนครึ่งแล้วครับ
2 เดือนครึ่งโอ้ คันคนไปยืนอยู่ไกลๆบ่เห็นคนนี่ครับ
ครับผมท่วมหัวแล้วครับ
รวมหัวคนเลยนี่ครับนี่
เร่งปุ๋ย เร่งปุ๋ย
อ๋อ
เร่งปุ๋ยแล้ว
ไปเบื้องข้างในนะครับคุณนะโอ้งามเลยครับ
อย่างไหนก็ครับ3 คูณ 3ครับบางที บางหลุมเขาก็ใส่ปลูก2 ต้น
เป็นหยังคือปลูกสองครับ
บางหลุมก็ปลูก 3คล้ายๆว่าเสลียเบี้ยกล้วยมันก็คลองนะครับ ขยับใส่กัน
อืม ครับ แล้วบัดที่น้อยๆจังสิอันเรื่องนอเรื่องหยังฮะเด้ครับได้แต่งคืออันนั้นบ่
เรื่องนอบ่ครับเรื่องนอก็ คือเป็นนอนี่
อ๋อเพื่อเห็นตัวนี้
น อที่แทรกออกมาเนี่ยครับ
นี่
เขาจะตัดแล้วก็สิขาทิ่มแบบฉีดน้ำมันที่เก่าครับผม
เห็นที่เข้ากันนะแต่คือลูกกล้วยใหญ่เลย
ครับสิจงไว้แค่ตัวเดียว
แม่น
สิจงไว้ตัวเดียวแล้วให้มันใหญ่ขึ้นไป
ครับ
ให้มันใหญ่ขึ้นเพราะว่ากล้วยปีแรก
โอ้แสดงว่าหลุมนี่มันมี4ต้นหมายถึงว่านอมันขึ้นมาแล้วนี่
นอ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 
อันนี้สามต้นนะครับแต่ตัวนี้เป็นนอ
นอ
เป็นนอครับ
ครับ
แทรกมา
เป็นนอ
เป็นนอแทรก
พวกนี้ก็มี3มียังปกติอยู่ไสครับมีอีกบ่ เดี๋ยวผมจะเบิ่งเด้อสิแม่นบ่
นะครับบางต้นมันก็
โอ้สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ครับครับ
นอมันจะแทรกออกมาเลยเห็นบ่มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าสามต้นสี่ต้นนี่คือหมายถึงมันสิออกนอของมันเลยครับ
นี่ ครับ ครับ
แทรกมา
นี่ครับอันนี้คือเป็นนอน้อยอยู่ตอนนี้
แล้วก็ได้ตัด
เป็นนอหน่อยอยู่
คือเขาได้ตัดออกหมดเลยนะอันนี้คือยังบ่ได้ถึงเวลา
นอ
ครับ
แต่ง
แล้วช่วงนี้เรื่องหญ้าเรื่องหยังเนี่ยครับหลังจากก่อนมันสิคุ้มกันเนี่ย
เขาฉีดบ่เพิ่นตามอยู่นี่เนาะครับเขาฉีดใส่ยาฆ่าหญ้านะครับ
ขาหญ้าอยู่คือผิวๆไปก่อนบ่คือจังสีบ่ครับนี่ห้อย
ผ่าแล้วผ่าแล้วเหรอ
ครับนี่คือห้อยฉีดไปแล้ว
ขาตัวนี้ ครับนี่ใหม่ๆอยู่นี่
ฉีดต่ำๆครับบ่ให้ฉีดสูง
ครับ เอาอีกกันกี่เดือนครับนี่คิดว่านี่คุ้มกันนี่
อีกกี่เดือนเอาอีกประมาณจะ
เต็มที่ครับเต็มที่ไปเลย
ตีไว้จัก4 เดือนไปครับ
แท็กซี่เดือนนี่มิดเล่นบ่
อีก4 เดือนนับจากนี้ไปครับมันจะเต็มเลย
เห็นแดดเลยเหรอตีโอ้ครับ
ปีอาจจะออกก็ได้
4เดือนก็จะเป็น 6
ตีออกพ่อ
เป็น6 เดือนกับลงตอนนี้ 7เดือน
6 เดือน 7เดือนนะครับปีออกเลย หลังจากปีออกประมาณอยู่2 เดือน2 เดือนสิเริ่มได้ตัดแล้ว
โอ้ครับ แต่สิวนกันไปจังซี่ที่เฮาไปตัดแปลงพุ่นก็มาแปลงนี่สิวนกันไปจังซี่
ครับ ครับผมอันนี้ปลูกไม้ก็คือจังนี่แหละที่ว่าวางเขาวางเสาสลิงไว้ก็คือแบบนี้ครับ
ครับ
วางเสาสลิงก็สิมีสลิง2 เส้นเนี่ยเอาชัดๆเลยนะ
อยู่ข้างบนอีกนี่เห็นสลิงชัดเจนเลยครับ
เส้นบนนี้สิติดผ้าที่เสร็จ
ครับ
แต่เส้นล่างนี่ไว้แต่ปลูกกล้วย กลับไปคนยัง
โอ้นี่ครับมันที่มีอยู่นี่เด้นี่เราสิได้ซูมมึงครับนี่
ครับ
มีสลิงอยู่หัวเสานี่อีกมันคนละขันกันกับอันนั้นเนาะ
เก็บขาพ่อ ครับผม
มันคนละสั้นกันกับอันบนผาได้ครับเนาะนั่น
ตัวนั้นมันปลาเก่าครับตัวนั้นปลาเก่ามันเบิ่งยากเขาต้องเบิ่งปลาที่เขาเฮ็ดไว้
แต่ว่านี่ครับแต่ว่าสลิงสินใต้นี่เป็นไว้สำหรับ มัด
มัดแค่กล้วยแล้วก็ไปสำหรับเขาย่างเดินข้างบนนะครับ
เขี้ยกล้วย ครับครับ
เขาเดินเฮ็ดงานข้างบน คือคนขึ้นได้นะ
ครับ
รับน้ำหนักกล้วยก็ว่าได้ กันกล้วยล่มก็ว่าได้
แล้ว ครับแล้วว่าเข้าใจตรงที่ว่าย่าเขาสิมัดเขี้ยกล้วยนะเขาใส่วิธีไหนครับ
มันจะมีเชือกดำครับเชือก
บันได
ไอ้เชือกดำยุ่น
ดำมัด
นั่น
แต่เขาแบกบันไดนี่บ่บันได
สมมุติว่ากล้วย
แบกใช้บันได
นี่มี3 ต้นมันขึ้นไปแล้วเนาะสมมติมันสูงแล้วเนาะ
ครับ
มันจะมีเชือกดำเขาสิมีตัวมัด ดึกขึ้นไปปุ๊บเขาจะเอาบันไดไต่ขึ้นไป เขาก็จะมัดเชือกก้อนข้างบนแล้วค่อยมาดึงใส่เชือกกล้วย
ให้กล้วยโอ้หมาย
โยง
โยงมาใส่นะครับ
ถึงว่า เวลาเขามัดเขาก็ต้องแบกบันไดไปในแปลงในแปลงเนี้ยบ่
แม่นครับผมแม่นครับ
แบก
อ๋อครับ
ชุดแถวเขาเลย
ต้องใส่บันไดไปในแปลงครับแมนแมนแมน
ใช่ไหม
ครับอันนี้ก็โอ้ เบิ่งนะครับเบิ่งภาพมุมสูง
70 ไร่ครับ70ไร่
มองนี่นะ
คิดไรป่านี้ใหญ่กว่าหมู่
ครับไงกูมู
ที่โต
70 ไร่
ผ่า2 อาทิตย์
ไปแบบนี้
ต่อไป
70 ไร่ คักแล้วเนาะ สามหลุมสามหลุมสามหลุม
แล้วก็ต้นนี้
นี่
กล้วยต้น
ไปยังครับ มันเหี่ยว สิรอดบ่ล่ะครับคือจังไดถึกยาซื้อบ่
ยาขยาคือดอก
ยาขยะ
ปาดที่ไปรอด
พาเบิ่งต้นนี้นะครับแม่เงานี่ไหมหลุมนี่ มึงดูผลครับ ยืนเทียบด้วยนะครับ160 170ว่าคน
160
165มึงดูครับต้นกล้วย2 เดือน
2 เดือน เพิ่งเอาลงหลุม
โอ้ครับครับครับ
ปลูกว่า 3 เดือนครับ
ปลูกพอ3 เดือน2 เดือนก็กว่า ปาดครับมันก็เร็วอยู่เลยครับ
เดือนหน้านี่ท่วมหัวแล้วครับ
เดือนหน้าก็ท่วมหัวเนาะ ครับ นี่แหละครับการทำงานป้ากล้วย
กล้วยเฮ็ดกับกล้วยอย่างเดียว
เฮ็ดแต่กล้วยอย่างเดียว เฮ็ดกล้วยจนชำนาญครับ ปาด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 สะอ่อนป้ากล้วยครับ
คือจะขนาด
ถึกยาคายากับใบไม้อยู่ข้างนอกเนี่ยเนาะจะล่มใส่บ่
ล้ม
โอ้ข้างหน้าจากไสครับคุณบอกจากเสาเต็นที่เห็นคุณบ่
เดี๋ยวเฮ็ดสุดตา
ไปทั้งพี่อีกปะนี่ มาไปสุดพุ่นนะสุดอาคารพุ่นบ่ครับพุ่นนะ
ครับผมครับ
โอ้
ทะลุป่าเก่าพุ่นล่ะ
ทะลุป่าเก่าไอ้พุ่นอีก
ตอนนี้ไงกับมือเฮ็ด
ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นของไทเฮาบ่
ฝั่งนี้ก็แม่นครับเป็นป่าเก่าครับผม
ป่าเก่าโอ้ ก็จะย่อยตัดป่านั่นวนไปป่านี่
เพื่อกลับมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ซุปแล้ว
ครับ
คันว่าความหมายของนายจ้างคือว่ามันบ่ต้องการให้เสียเวลาคันขามมาพี่ต้องเอาทั้งพี่ให้หมดเลยครับ
ตัดไล่
ครับ
ตัดเบิดแล้วปุ๊บแล้วก็ข้ามเทื่อเดียวเลย
ตั้งแต่
เฮาตัดโซนนี่เฮาต้องแก้รถไปอัน
ข้าม
ครับ
ลงบ่มอยู่ใน
นี่ครับของประตูแดงเขานี่แหละ
ประตูแดงนี่เลย
ครับผมตัดกล้วยซ่าแล้วอันหมูเขากินข้าว
ครับ ติ
ไล่ข้าง ลากไป
ครับ ครับนี่ครับหลังจากเบิ่งกล้วยน้อยเรียบร้อยแล้วปุ๊บมาที่นี่
ไปเบิ่งแปลง
สุดท้ายเพิ่นสิไปเอากล้วยให้ว่าซั่นครับ
พาไปเบิ่งแปลงที่มันสำเร็จแล้วนะครับเอาง่ายๆที่มันแบบว่ามันสามารถออกสู่ตลาดได้แล้ว
ครับ แปลงสำเร็จแล้ว ว่าใหญ่ขนาดใด ครับ แล้วก็จะเอาอันนั้นบ่ครับฝากให้ของฝาก
ครับมีของฝากครับ
ของฝาก
กล้วยเนี่ยนะครับฝากให้
อ๋อ ครับครับจังซั่นก็ตามไปแปลงกล้วยคือเราไปไปเอ้า
ไป
ครับ
ครับผม
ไปเบิ่งแปลงกล้วยเพาะช่ำมาเบิ่งแปลงกล้วยลงดินเรียบร้อยไปที่นี่ไปเบิ่งอันสำเร็จแล้วครับ อันที่มันเป็นหน่วยพร้อมตัดสู่ตลาดแล้วไปครับตามไปน้ำกัน
ปลูกกล้วยเขาก็ปลูกไว้ตามเสาสลิงที่เขาตั้งไว้ครับแนวเสาอยู่ก็คือว่าตรงเสากล้วย ตรงกล้วยอยู่เข้าไปเรื่อยๆครับที่ปลูก คือปลูกแนวเสา
ครับ
เพราะว่าตัวเสาจะได้รับน้ำหนักของเครือกล้วยตอนมันออก
อืมแมนแมนครับ
แต่บ้านเขามันเฮ็ดบ่ได้หรอกครับเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่เมืองเขาเจริญแล้วเขาเอาตัวอย่างเขาก็
<laughs>
มันก็ดีอยู่แต่ว่าเขาจะสู้ไหวบ่
ครับ จังเอาไปปรับใส่เอาเนาะ
ครับผมเขาไปปรับใส่เอา
โอ้บ่ไกลบ่ไกลตอนนั้นแปลงนี้ก็เลย
บ้านเขามีเสาไม้ไผ่ไม้หยังเขาก็ปรับใส่เอา
ครับ อันนี้เป็นแปลงกล้วยที่พร้อมสู่ตลาดเป็นบ่ครับ
ครับผมไปพร้อมที่จะออกสู่ตลาดแล้ว นี่วัดนี่นี่ เขาได้อยู่นี่
ครับบัดนี้มาถึงแปลงเพิ่นจะเอาของฝากให้ครับ เพิ่นมาเบิ่งแปลงกล้วยใหญ่กล้วยสมบูรณ์บ่ครับเอิ้นบ่ อ๋อนี่เฮ็ดจังไดครับเอาทิมบ่ดิ
นะครับแม่เต็มครับผม
โอ้กระตัดลงทิมเลย
นี่เลยไป นี่เลยไป นี่มาเบิ่งกล้วยหน่อย กล้วยหน่อยเลยแต่มัน
ไหนครับ
กล้วยนี่เลยแต่มันหมากหน่อยอยู่ครับ ก็หมายก็มันหมากหน่อยอยู่ยังไม่ได้เต็มที่
โอ้
ครับ
บ่น้อยแล้วครับนี่
เอาคืบบ่ได้เลย คืบบ่ถึงเลยครับนี่
<laughs>
ยังบ่ใหญ่ครับนี่ไปอีกอยู่
เจ้
ครับผม
ว้าที่โทรเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ยาหนึ่ง
เชี่ยนึงไหม
อุ่มหนึ่งเลยครับอุ่มใหญ่ๆเลย
มันครับบัดนี้เด้อมันก็ผมนะบ่เนี่ย โอ้จะได้ผมสิยกได้ครับนี่ เพิ่นว่าสิบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวจะขอยกกล้วยมาท่านเด้จะขอแบกกล้วยมาท่าน ปาดปาดปาดครับ ใส่ครับเบิ่งอีเคียดู เอาแบบเอาได้แบบใดที่แบบว่าใหญ่สุดๆเลยครับที่คิดว่า
มันยังบ่เต็มที่ครับผมง่ายสุด
มันน้ำเต็มที่เห็นบ่
เอาง่ายๆคือว่ามันตัดไปแล้วนะครับ ตัดไปแล้วแต่เขาเกิดเรื่องนึงว่า ความยาวของหมากมันจำเขาอยู่นะ
นี่นะครับคุณ
อุ้ย ตอนนั้นมันเป็นกล้วยเสียครับมันบ่ได้แล้ว
นี่มึงเพิ่นครับ หวีเดียวตีนี่โอ้แตกรุดครับหนักแข้งไรบ่
โอ้
พูดน่ะ
ครับวีเดียว
หวีเดียว
วีเดียว
ใหญ่กว่าคน
ในอุ้มไว้
ปาติโต
วีเดียว
อันนี้เพิ่นเอาออกแค่
คุณหลอดคือบ่เบิ่งอันนี้ครับ
โอ้หล่มอยู่น้ำพื้นนี่ครับพี่
โอ้ตัดถิ่มด้วยนะ
ตัดถิ่มเมื่อกี้ส้มนี่ตัดถิ่มครับนี่เต็มพื้นอยู่นี่
บ้านเขาเอาไปเลี้ยงไว้ครับ
โอ้คักเลยครับ
โอ้ยได้บ่ล่ะ จักคนก็ว่าจะสิได้บ่แต่ว่า
โอ้โทษโทษโทษ น้ำพื้นครับอันนี้เพิ่นเอาให้ผมไปกินครับเนี่ย
กินบ่เบิดดอกหน่วยเดียว
มอเมิดครับ
ผู้เดียว
มื้อนั้นน้องเขาเฮ็ดอันกล้วยสาบแล้วหมอบอกไง ปาดนี่เขาเห็นแค่เห็นอีกเขี้ยนึงนะครับเห็นบ่ อันนี้ก็ทุกแล้วบ่เนี่ย
สมเละ
โอ้นี่แม่ อันนี้ก็บ่ใหญ่ปานไหน
อีกประมาณ 2 เดือนครับเดือนกว่าๆ 2เดือนจะได้ตัด
นี่ก็บ่ใหญ่ปานไหนครับนี่ เบิ่งครับนี่นี่นี่เพื่อนจนสุกถิ่มมาซื้อครับ เพิ่นตัดถิ่มเพิ่นว่าบ่เอา
มันแตกครับ
มันกล้วยมันแตก
คือกล้วยมันหลายตลาดเขาบ่เอานะเอาง่ายๆเลย
เต็มเลยครับมองไปแล้วก็มีแต่กล้วยครับ กล้วยกล้วยกล้วยทั้งนั้น
เฮ็ดกล้วยบดซี่บ่
กล้วยบดชี
อ่ะ
ปาดวีนี่ไหม
นี่เนี่ย
วีเดียวป่ะครับนี่
วีเดียว
โทษโทษโทษครับคนมึงนะครับเนี่ย คักคักคัก
3วีบ่
สามวีทำนั่นถือว่าเต็มท้ายรถหรือเปล่าครับ
เต็มท้ายเลย เอาอีกวีนึงก็ได้
คุณครับ
เต็มโพด
เพิ่นหมองอยู่เพิ่นก็บ่กินครับส่วนหมองบ่มีก็ บ่อยากได้
นี่ก็อยาก
ครับ
บ่อยากกิน ปลากล้วยใครหิวข้าวมากินกล้วย
เนื้อครับแม่นอยู่แล้วครับ รุ่นนี้บ่รุ่นเฮาส่งตลาด
บ่ มันเต็มโพดเขาบ่เอา
มันเต็มโพดโอ้
เขาบ่ตัด
บ่นี่ครับปล่อยถิ่มไปน้ำพื้นน้ำหยังบ่เอาเลยเด้นี่ครับนี่ อันนี้ก็บ่เอานี่
กล้วยเต็มเขาบ่ค่อยตัดถิ่มเลย ฮะ
เบิ่งแขนผมกับกล้วยครับ
ไม่เยอะ
ปาด
ไม่แซ่เอา
มึงรู้แขนกับกล้วยไหม
เบิ่งแขนซ้ำ
เบื้องหน้าครับ
เพราะเหรอได้หลายแล้ว
หลายแล้วครับหลายแล้ว
แต่ว่า เต็ม
เต็มท้ายรถครับเพิ่นมาไปพุ่นล่ะ
มาโดนมา นี่
นี่ครับพุ่นนะ
มันเต็มพูดบ่
เอาไปรถครับบ่เป็นหยังนะครับ
แม่นบ่
บ่งามก็เอาไปรถครับแจกจ่ายทีมงานทั้งพุ่น
เอา บ่ฮอดละ
ผมว่าอยู่ประมาณหวีหนึ่งหวีละ5-6 กิโลเนี่ยแหละครับ
10 กิโลนี่ล่ะ
10กว่าบ่แม่นบ่ครับคือผมบ่ใครจับซื่อๆบ่10
10 นี่นะ
15 พุ่นแล้วนี่
นี่ 10 โล
หวีละ 10 โลได้อยู่เหรอครับ
10 โลได้ครับ เบิ่งหน่วยกล้วยครับ บังหน้าได้เลย นี่แหละครับของฝากจากทีมงานปลากล้วยครับ ขอขอบคุณครับทีมงาน
ครับ
ปลากล้วยครับมาเยี่ยมมายามกันย่ำไหนก็มีแต่ของฝากให้หลายๆแบบนี้แหละครับทั้งบักม่วงทั้งบัก
ครับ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 
ทั้งกล้วยทั้งหยังก็หลายอย่างหลายแนวครับ ขอบคุณทีมงานเพิ่นครับที่พาไปเบิ่งบรรยากาศป่ากล้วยมื้อนี้อยู่ในอิสราเอลตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกเตรียมพื้นหยังก็เตรียมดินเตรียมหยังหลายอย่าง
เตรียมพื้นที่ครับ
เตรียม
ครับ
เตรียมพื้นที่เตรียมแปลงที่เขาสิปลูกนะครับ
ครับ
ปลูกกล้วยน้อยเตรียมกล้วยน้อย
ครับ
ปลูกทุกอย่าง
อันนี้ของฝากสิเอาไปขึ้นรถฝากไปให้ฟาร์มครับในฟาร์มเพิ่นเอาให้ มีแต่หวีใหญ่ๆ <laughs> เมื่อนี้ก็ค่ำแล้วครับเดี๋ยวรถเพิ่นก็จะมาแล้วผมก็จะต้องขออนุญาต <laughs> ขอลานะครับจะบอกทีมงานปลากล้วยครับนี่ละมานานๆมาทีกับมาหาเพิ่นเพิ่นก็เอาของฝากของหยังให้หลายอย่าง ก็ฝากขอบคุณทีมงานน้ำเลยครับหลายๆคนที่พาเฮ็ดคลิปมื้อนี้ก็ได้หลายคลิปอยู่ครับ จังไดจัง มาเจอกันไหมครับชีวิตความเป็นอยู่แรงงานไทยในอิสราเอลครับสำหรับคลิปนี้ก็สิไปแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ลาพี่ลาน้องไป จังเจอกันคลิปหน้าครับกับบรรยากาศพี่น้องในอิสราเอลที่ทำงานในอิสราเอลนะครับทั้งทำงานสวนงานปลากล้วยงานทุกอย่างงานฟาร์มครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจพี่น้องเฮาทุกคนแหละครับเอาจังไหนเจอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดี
คร
สวัสดี
ครับ
ับ
ครับ โอ้ครับคุณนะเอาไปกลับจังไหนบ้างทีนี้ครับ
ใส่รถ จักรยาน อ่ะ